เนี่ยมันเป็นเนินไงมันเป็นเนินหินใช่ป่ะแล้วน้ำมันแรงเราต้องขึ้นมาแบบ คือต้องระวังอ่ะ แล้วก็มีต้นไม้ไงต้นไม้ล้มมาพาดทางด้วย เราต้องมุดขึ้นมาโอเคนะเพื่อนไปกันต่อ จัดไปอย่าให้เสียเลย ครับผม พี่ปอนเมื่อกี้ลื่นเป็นไรป่ะ ระวังนะขาหน้าแข้งในเรื่องมันกระแทกหินแล้วมันเจ็บเลยนะ คราวก่อนพ่อโดน แม่งกระแทกซะโอ้โห งานงอกเลย พอน้ำมันเยอะไงน้ำมันเยอะเราต้องคอยระวังแล้ว น้ำน้อยเราก็ต้องมันก็ต้องระวังอยู่เหมือนกันนั่นแหละทั้งน้ำน้อยน้ำมากอ่ะ เพราะถ้าล้มไปมันก็ ไม่คุ้มมันก็เจ็บอะไร ล้มไปมันก็เจ็บ โอเคเพื่อนๆจัดไปนะครับ สวยจริงสวยจัง พี่ปองก็ลุยทางน้ำไปเลย ไปได้ป่ะ ถ้าไม่ได้ออกขวานะ เราเคยไปทางด้านขวา ถ้าได้ลุยเลย ป้าวันนี้พี่ปองเขาลุย เขามาลุยทางไอ้นี่เลยนะ ทางที่ไม่เคยมา จัดตามพี่ปอนไปดีกว่า จัดเพลงอะไรกันดีเพื่อนๆ บรรยากาศนี้จัดเพลงกันดี พี่ปอนพามา ป้า พี่ปอนพามานี่ต้นไม้ใหญ่ล้มบัง โอ้ต้นไม้ล้มเยอะอยู่นะเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมเอากล้องวางก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมเอากล้องวางก่อนเพราะว่ามันขึ้นเนิน อันตราย แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกล้องวางก่อน ลื่น ปึ๊บเอ้ยวางตรงนี้ดีกว่า กล้องวางก่อน เนี่ยวางไม่ได้เหลี่ยม อ่ะวางตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะผมต้องปีนขึ้นไปไง ปึ๊บ อ่ะโอเค ต่อเลยครับ วันนี้พี่ปอมาพามาเหมือนมาทางใหม่นะ ดีเหมือนกันจะได้รู้ว่ามันจริงๆแล้วมันมาได้หลายทางนะน้ำตกเนี่ย มันมีแค่ทางซ้ายทางมาทางน้ำเนี่ยทางขวาแล้วมันอยู่ที่เราไงเราจะไปทางไหน อ่ะ จัดไปใหญ่เสียเพื่อน สวยมากเลยครับวันนี้ น้ำตก มันมีน้ำก็เลยสวยมากเลย อ่ะพี่บอลไปไหนต่อ ไปทางด้านซ้ายอ่ะ ดูดีๆนะดูดีๆเดี๋ยวจะตามไป ครับ วันนี้พี่ปอนพาลุยครับผม พี่ปอนพาลุยน้ำครับผม ก้อนหินเพียบเลยครับ จัดไปครับ ปึ๊บ คึมๆนะตรงนี้ มันใต้ต้นไม้ มันเลยคึมๆเหมือนฝนจะตกไงก็ไม่รู้ เหมือนฝนจะตก แต่ยังไม่ตก โอ้ยเล่นเล่นเราเหนื่อยเหมือนกันนี่หว่า โอเคเราลุยน้ำไปเลยทริปนี้ลุยน้ำครับผมทริปนี้เดี๋ยวตั้งชื่อลุยน้ำดีกว่า ฮะพี่ปอนทริปนี้เดี๋ยวตั้งชื่อว่าลุยน้ำขึ้นชั้นสอง เพราะวันนี้เราลุยแบบโอ้โหทรหดอดทนเลยอะ ลุยน้ำขึ้นชั้นสองอะ ต้องเขียน ต้องพิมพ์ ตั้งชื่อตอนว่าตั้งชื่อตอนว่าโจ้ YouTube โจ้ YouTube ตอน ลุยน้ำขึ้นชั้นสอง อ่ะเดี๋ยวลองซูมตรงนี้สวยไหม น่ สวยมากเลยครับ น้ำเย็นชื่นใจ นะครับ น้ำตกชันตะเถรนะครับตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี มาง่ายๆนะครับสายบายพาสนะครับ ชลบุรี นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้มันเหมือนจะไปไม่ได้แล้ว ตรงนี้ไปไม่ได้นะพี่บอลเนาะ เนี่ย มันจะอันตรายเนาะมันถือกล้องไปด้วยมันดูจะดูอันตรายเดี๋ยวไปอย่างนี้ดีกว่าเพื่อน มีคนป่ะ ไม่มีคน เงียบกิ๊บเลย เดี๋ยวเอากล้องวางไว้ก่อนนะครับ เพราะตรงนี้เป็นเนินหินเจอก้อนหินใหญ่ ก้อนหินก้อนเดิมไง ที่มันบังทางที่เราจะขึ้นไปชั้นสองนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องปีนขึ้นไป เกาะ ผมก็ต้องเกาะขึ้นไปไง อ่ะโอเค เฮ้ย ตอนนี้เรามานะครับ ถึงชั้นสองแล้วครับ เดี๋ยวเราไปอ่านป้ายใกล้ๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมให้พ้นตรงนี้ไปก่อน นะครับ ครับ เฮ้ยอึ๊บ ปึ๊บ ชั้นสองนะครับ ข้างหลังมีใครตามมาป่ะ ข้างหลังไม่มีใครมาเลย โอเคไม่เป็นไรผมมาสองคน พี่ปอน อ่ะเดี๋ยวไปทางนี้ก่อน ครับ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะ มาเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับแต่ก็เหนื่อยอยู่เพราะน้ำมันเยอะไงเราต้องคอยระวัง โอเคเจอป้ายแล้วนะครับ อ่ะ ผมมาถึงชั้นสองแล้ว อ่านป้ายเลยนะครับเพื่อนๆน้ำตกชันตะเถนชั้นที่สอง 2 TH for ชันตะเถน Waterfall ร่วมอนุรักษ์โดย ไทยมิตซุยสเปเชียลตี้เคมิคอล โอเคเพื่อนๆจัดไป Let's go ถึงเป้าหมายผมแล้วนะครับ วันนี้เป้าหมายผมแค่ชั้นสองนะครับ เพราะวันนี้ บอกกับพี่ปอนว่าเอาแค่ชั้นสองพอ เพราะว่า เดี๋ยวพี่ปอนเขาเอารถไปทำนะครับ เขามีธุระนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าแล้วกันครับคราวหน้าเนี่ยมีเวลาเยอะๆเดี๋ยวเราจัดชั้นสามนะครับจัดชั้นสามเดี๋ยวไปทางน้ำนี่เลย ลุยขึ้นไปทางน้ำเลยนะครับ โอเคนะครับ ถึงชั้นสองไปที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยพี่ปอนอยู่นี่ ข้างหลังมีใครมาปะพี่ปอน ไม่มีใคร มีเราสองคน โอเค ปั๊บ นี่ครับ เพื่อน ชั้นสองน้ำตกชันตะเถนตำบลบางพระอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ถึงแล้วครับ